ที่จังหวัดน่านกันบ้างนะคะ ก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะในการเตรียมโรงพยาบาลสนามค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทางจังหวัดน่านก็ได้เริ่มมีการซ้อมแผนขั้นตอนการใช้โรงพยาบาลสนามนะคะ เพื่อที่จะรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนเปิดใช้จริง ซึ่งขณะนี้ก็มีผู้ติดเชื้อกว่า ห้าสิบ รายค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่าน โรงพยาบาลน่าน องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ตำรวจภูธรน่าน กองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดน โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมกัน ฝึกซ้อมแผนการและขั้นตอนการให้บริการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งจะใช้ที่อาคารยิมเนเซียมสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านเป็นโรงพยาบาลสนามค่ะ ก็ได้มีการซักซ้อมนะคะทุกขั้นตอนตั้งแต่ผู้ป่วยเดินทางมาถึงโรงพยาบาลสนาม มีการดำเนินการของทีมต่างๆในการให้บริการผู้ป่วย การแต่งกายของเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติงาน ซักซ้อมความเข้าใจดูแลผู้ป่วย ให้คำแนะนำและปฏิบัติตัวขณะที่อยู่โรงพยาบาลสนามด้วยค่ะ
โดยทางโรงพยาบาลสนามนะคะจะไม่อนุญาตให้ญาติหรือว่าผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าไปในพื้นที่สถานที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามโดยเด็ดขาดนะคะทั้งนี้กรณีญาติผู้ป่วยค่ะต้องการส่งอาหารก็สามารถส่งให้ได้นะคะโดยสามารถฝากเอาไว้ได้ที่บริเวณหน้าประตูค่ะตามเวลาการเข้าไปให้บริการส่งอาหารของรถบริการขนส่งอาหารนะคะซึ่งจะนำเข้าไปส่งให้ตามรอบอาหารซึ่งมีวันละสามรอบด้วยกันค่ะการฝึกซ้อมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะหากมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากก็สามารถเปิดดำเนินการได้เลยนะถ้าเกิดว่ามีเพิ่มขึ้นวันพรุ่งนี้สามารถเปิดได้ไหมบอกว่าเปิดได้เลยค่ะมีความพร้อมแล้วโดยตัวเลขเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สี่สิบเก้า รายรักษาหายแล้ว หนึ่ง รายนะคะ คือบางคนบอก